เดี๋ยว ถ้าข้างในสบายกูคงจะไม่ออกมา ใช่ไหม เขาร้องงั้นใช่ไหมลูก เวลานี้ก็ยังไม่หิวได้ข้าวก็ได้ เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยว่ะ ไม่เคยนะ ไม่เคยเข้าไปดูไอ้ช่องนะ ช่องแม่เด็ก เมื่อก่อนนี้ติดตามเนี่ย ติดตาม แต่เดี๋ยวนี้ยกเลิกแล้ว ยกเลิกการติดตาม ทุกช่องทาง ศาลยังไม่ตัดสินก็โทษว่าเขาผิดแล้ว รอก่อนสิ รอก่อนสิ ว่าเขาผิดไหม รอศาลก่อนสิ เดี๋ยวตัดสินเอง รู้เป็นอย่างนี้นะ ไม่น่าขึ้น ไม่น่าไป ตอนอะไรนะ ตอนตรวจพิสูจน์อะ ไม่น่าไปยุ่ง นี่เนี่ยเขาว่า นอนอยู่บ้านดีๆ เขาก็มาจับไปอย่างนี้เนี่ย อยากไปเที่ยวจ้าง เมื่อไหร่จะถูกลอตเตอรี่สักทีสาธุ ปู่ปาริจิตดลจิตดลใจให้ถูกเลขกับเขาสักทีเถิด จะไปถวายของ หนูอยู่เฉยๆ อยากไปเที่ยวเพราะแถวบ้านไม่ค่อยมีประเพณีแบบนี้ไง ทางภาคกลางไม่ค่อยมีอะไร ดูทุกวัน ลุงพลป้าแตนนะแล้วก็ ยูทูบ ที่อยู่กับลุงพลดูทุกช่อง ดูบางทีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ดูไปดูมาแล้วแบบ มันบ่หลับอะตะเลิดอะ อะไรก็ลอกลูกมึงอยู่นี่ ไม่ไป ไม่ให้ไป แม่มันมาเรียก ไม่ให้ไป ไม่ให้หนูไปอ่ะ เดี๋ยว อยู่เฉย ไปทางไหนแล้วล่ะพี่น้องเอ่ย เอ้ยเดี๋ยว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 นี่ มันคิดจะหนี หนีไปไหนพ้นเนี่ยฮะ แม่ล็อกไว้อยู่อะหนูจะหนีไปไหนพ้น หืม จะคุยกันไปเรื่อยเปื่อยเนาะ เนาะ อยากไปเที่ยวจังเลย สาธุ สาธุ ปู่ปาริจิต ดลจิตดลใจให้แม่หนูถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ แม่จะได้พาหนูไปเที่ยว จะได้ไปเที่ยวกัน